โอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับเรียบร้อยครับ วิดีโอเลยค่ะ But I try to make
อืม
they understand make the team and help me and
นี่เหนื่อยมากเลย
โอเค
ค่ะเชิญค่ะน้องถ้าขาดอะไรก็ไม่เข้าใจแล้วบอกพี่ได้พี่ถามน้องหน่อยบอกทำไมน้องพูด ไม่มีโควิดอ่ะ ตอนไม่มีโควิด เยอะดี ขอคนที่ช่วยว่าให้เราไปอยู่ด้วย แลกเปลี่ยนกันกับคนที่ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรบ้างครับ
ได้ความรู้มากมายเลยค่ะ ได้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านสิ่งแวดล้อม เราควรที่จะต้องรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้าง ปัญหาที่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ธรรมชาติของเมืองพัทยา ที่จริง ๆ แล้วท้ายที่สุด มันก็ต้องกลับมามองที่ตัวเราเองแต่ละบุคคลว่าเราควรที่จะช่วยเหลือแล้วก็ทำอย่างดีที่สุดที่จะรักษาธรรมชาติให้อยู่กับเมืองที่งดงามของพัทยาให้คงอยู่ต่อไปอีกนานเท่านานค่ะ
ครับผมหลังจากนี้จะมีการต่อยอดยังไงเกี่ยวกับ
ก็น้องๆจะไปรวบรวมเก็บข้อมูลนะคะ แล้วก็ทำรายงานก็หวังว่าการกลั่นกรองข้อมูลต่างๆ เหล่านี้จะอยู่ในจิตใจของเขา แล้วก็เขาจะส่งต่อข้อมูลเหล่านี้ให้กับคนรอบข้างของเขาให้มีความตระหนักรู้ถึง ความสำคัญของธรรมชาติ ซึ่งถ้าไม่มีธรรมชาติ มนุษย์ก็อาจจะไม่อยู่อย่างมีความสุขก็เป็นได้นะคะค่ะ
ก็ที่มาวันนี้ก็ได้รู้ว่า เอ๊ย ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ สิ่งที่นักท่อง นักท่องเที่ยวส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ได้เห็นความคิดเห็นของชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ แล้วได้รู้ปัญหาและการแก้ปัญหาที่จะได้แก้สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบทิ้งขยะอะไรแบบนี้ทั่วสิ่งแวดล้อม ที่ ที่มันทำลายสิ่งแวดล้อมครับ
ครับผม ผมหลัง
แล้ว
หลังจากนี้เราจะมีการจะต่อยอดยังไงบ้างไหมครับ
ก็ เอาไปบอกคนอื่นว่าทำยังไงดี ทำยังไงไม่ดี แล้วก็ช่วยส่งเสริมให้รุ่นต่อ ๆ ไปทำ ทำสิ่งดี ๆ ให้กับสิ่งแวดล้อมครับ
ให้ก็พูดถึงกิจกรรมเอ่อการเดินทางมาศึกษาดูงานในเมืองพัทยาครั้งนี้หน่อยครับว่าน้องได้อะไรบ้างครับ
เออก็ได้ความรู้เยอะอะค่ะ ก็ได้เรียนรู้ว่าคนชาวบ้านเขาเป็นไงอย่างงี้ ว่าว่าทางรัฐบาลก็เป็นไงเหมือนกันค่ะ คือได้ดูทั้งสองฝ่ายอะค่ะ ว่าเขาต้องการอะไร ว่าเขาอยากปรับปรุงอะไรบ้าง แล้วก็มี แล้วก็ vision เขามอง perspective จาก environment นี่เป็นยังไงอะค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติด้วยค่ะ
ครับผมแล้วหลังจากนี้จะมีการต่อยอดยังไงต่อบ้างครับสำหรับองค์ความรู้ที่ได้ไปครั้งนี้
ต่อยอด ต่อยอดมันก็จะได้รู้อะค่ะว่าเวลาเราทำกิจกรรมหรือว่าเราเปิด business อะไรอย่างงี้ค่ะ เราต้อง include ทุกคนด้วย ไม่ใช่แค่คนที่เหมือนดังสุด หรือว่าคนที่ดูเยอะสุด เราต้อง include คนที่เป็นกลุ่มย่อยด้วยค่ะ เหมือนชาวบ้านที่นี่อะค่ะ
อืม